สวัสดีครับ พบกับผม MINKGIPSY ดวงรายวันประจำวันพฤหัสที่ สิบ เมษายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาดูดวงรายวัน ให้กับท่านที่เกิดวันทั้งเจ็ด ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำคลิป เริ่มต้นจากท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ไพ่ใบแรกที่เห็นก็คือรูปดาวหรือเหรียญ ดาวหรือเหรียญก็คือเงินทรัพย์ ให้พลังอำนาจกระแสเงินสด ไพ่ใบนี้เป็นเรียกว่าต้องเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในด้านการเงิน ถือว่าต้องดวงดีจริงๆถึงจะหยิบได้ เรียกว่าวาสนาสูงสุดทางด้านการเงิน ในวันนี้ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ เริ่มต้นขึ้นมาก็หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะครับ ถือว่ามีโชคลาภก้อนใหญ่ โดยเฉพาะในวันนี้ขึ้น สิบสาม ค่ำเดือนห้า ถือว่าเทวดาลงมาให้ฤกษ์ทำการมงคล โดยเฉพาะไพ่ใบถัดไปนี่ก็จะเป็น ไพ่ที่เรียกว่าการเริ่มต้นที่ดี ชีวิตในภาพเป็นรูปคนโผล่ขึ้นมาจากหลุมสีดำดำก็คือการฟื้นขึ้น ฟื้นคืนชีพการเริ่มต้นใหม่หรือความรัก หลายคนถามว่า จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ไหม ก็ทายว่า เจ้าชะตาจะตกห้วงรัก พบรักใหม่ หรือถ่านไฟเก่ายังร้อนนั่นเอง การกลับมาครั้งนี้เป็นการกลับมาเริ่มต้นที่มีพลัง เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบใหญ่นั่นเอง ให้ความหมายดี สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ความรักสมหวัง ไพ่ใบถัดไป ก็จะเป็นรูป ท่อนไม้นะ เด็ก เด็กถือท่อนไม้หรือไม้เท้าก็จะให้โชคในเรื่องการเดินทางการงาน ช่วงนี้ก็จะเริ่มเดินทางกลับบ้านกันหลายคน หรือจะเปิดตัวกิจการใหม่ๆก็ทำได้เลย ส่งผลดี คิดจะทำอะไรให้ทำทันที เทวดาเป่าแต้หมายถึง การ กระทำปัจจุบันก็จะส่งผลต่ออนาคตนั่นเอง ความรัก การเงิน การงานประสบความสำเร็จ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ เรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันจันทร์กันบ้าง ไพ่ใบแรกก็เป็น รูปดาวหรือเหรียญ ดาวเหรียญก็คือเงินทรัพย์ แปดเหรียญก็หมายถึงสถานภาพทางด้านการเงินจะเป็นปึกแผ่นมั่นคง มีเกณฑ์แบ่งเงินปันผล ในวันนี้ถือว่าการลงทุนการค้าเนี่ยใครติดหนี้ติดสินก็ก็จะนำมาใช้คืนให้ จะได้เงินกลับหรือเกิดสภาพคล่องทางการเงิน โดยเฉพาะหลายคนจะเปิดพอร์ตหรือเทรดหุ้นอะไรต่างๆนี่จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาดวงขึ้นก็จะขึ้นปรูดปราดเลย Temperance ก็คือเทพีแห่งการเปลี่ยนแปลง สามารถพลิกผันชะตามุนเหมือนบุญหล่นทับ พลิกกลับร้ายกลายดีได้ ความหมายของ Temperance ก็คือช่วงนี้ ดวงชีพจรลงเท้าจะมีการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายเคลื่อนไหวเดินทางตลอดเวลา โดยเฉพาะ คนวันจันทร์นี่ถือว่า ดาวดวงจันทร์ของท่านเนี่ยโคจรโดดเด่นนะครับ องศาเดินมั่นคง โดยเฉพาะดวงคนวันจันทร์นี้ได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ด้วย นี่คือเทพเจ้าแห่งศิลปะทั้งปวง ราชินีพระจันทร์นี่ส่งผลดีสำหรับผู้หญิงนะครับ คนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับแฟชั่น เสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าของสวยงามจะให้โชค ใหญ่ หรือสำหรับความรักหลายคนบอก ความรักนี้ปักตกเป็นเบอร์สองหรือเป็นเมียคนเล็กหรือเปล่าไพ่เป็นจริงๆแล้วก็เป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมความรักเนี่ยจะโดดเด่นกว่า ใครเพราะมีแฟนก็จะดึงดูดเพศตรงข้ามนะดวงตามีพลังมีเสน่ห์นั่นเองเป็นความรักที่ลึกลับน่าค้นหา หรือมีพลังอำนาจของเพศหญิงนั่นเอง ราชินีพระจันทร์คือผู้หญิงที่เพียบพร้อมสวยงาม ส่วนมากแล้วคนได้ไพ่ใบนี้ก็จะมีเสน่ห์ เสน่หาแบบเย้ายวนใจนั่นเอง ใครได้ผู้หญิงลักษณะนี้เป็นแฟนก็จะ ยิ่งรัก ยิ่งเพิ่มขึ้นยิ่งผูกพันทุกวันเลยนะครับเรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันอังคารกันบ้าง คนวันอังคารอัศวินขี่ม้าถือถ้วยหมายถึงจะมีชายหนุ่มหน้าตาดีเข้ามาขอแต่งงาน ในวันนี้ท่านก็จะมีโชคในเรื่องความรักความสัมพันธ์ อัศวินขี่ม้าขาวนี่สเปคสาวๆนะครับเป็นผู้ชายผิวขาวรูปร่างสันทัดสุภาพเรียบร้อยชอบปรุงแต่งร่างกายด้วยเครื่องหอม ช่วงนี้เดินทางไกลท่านจะพบรักนะครับคนวันอังคาร ความรักแน่นแฟ้น สดใสสวยงามสามถ้วยหมายถึงการเฉลิมฉลองถ้าเทียบกับไพ่ป๊อกรูปถ้วยก็คือรูปหัวใจโพแดงนั่นเอง ดวงชะตาการดำเนินชีวิตในวันนี้การงานประสบความสำเร็จดำเนินไปด้วยดีนะครับดวงการเงิน มั่งคั่งร่ำรวยนี่คือไพ่ที่ใครๆก็อยากได้คือไพ่เศรษฐี คิงไมดาสคือเศรษฐีในตำนาน คนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาไหลมาเทมา เงินทองไหลมาเทมามีเงินใช้ไม่ขาดมือ เรียกว่าให้พลังอำนาจ กระแสเงินสดนั่นเอง ดวงชะตาจะเห็นว่าการงานการเงินการค้าการลงทุนมีกำไรนะครับไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงที่เด่นที่สุดคือเรื่องความรักสำหรับคนมีครอบครัวหมายถึงการตั้งครรภ์ตั้งท้องมีบุตรนั่นเอง เรามาดูดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดวันพุธกันบ้าง คนวันพุธไพ่ใบแรกที่เห็นก็จะเป็นสัญลักษณ์ของรูป ถ้วยล้มนะครับ ดูในภาพอาจจะเศร้าๆหน่อยเป็นรูปคนสวมเสื้อคลุมสีดำชีวิตรักค่อนข้างเศร้านั่นเองเห็นภาพก็จะพอเดาออกก็คือฟ้องด้วยภาพเลย ชีวิตรักคือความรักมีปัญหาผิดหวังอกหักรักมีปัญหาเกินกว่าจะทนได้ หรือหลายหลายท่านก็บอกชีวิตรักหนักอก ไม่รู้จะลงเอยกันยังไงก็บอกได้เลยถ้าเป็นห้าถ้วยก็คือ ต้องพลัดพรากหรือต้องเลิกเลิกล้าง อำลาจากกันนั่นเอง หลายคนบอกฝืนได้ไหมฝืนกันไปก็ ก็เหนื่อยนั่นเองหลายคนบอกฝืนกันไปก็เท่านั้น แล้วดูไปเพื่อจะตัดสินใจหลายคนบางคนก็บอกนอย คำว่าน้อยแปลว่าน้อยใจใช่ไหมครับ เมื่อเราน้อยใจบ่อยๆในที่สุดคำคมวันนี้ก็คือต้องตัดใจนั่นเองเรามาทุ่มเทในด้านอาชีพการงานกันดีกว่าสัญลักษณ์ของไม้เท้า ท่อนไม้สองไม้เท้าก็หมายถึงการสนับสนุนช่วยเหลือหรือการงานต่างประเทศหลายคนที่เกิดวันพุธในการสื่อสารดี ครับ ดาวพุธก็คือดาวเมอร์คิวรีดาวแห่งการสื่อสารนั่นเอง หลายคนก็บอกเป็นอาจารย์สอนภาษาหรือมีความถนัดด้านการสื่อสาร นำเข้าส่งออก ก็เด่นเรื่องงาน <laughs> ความรัก หลายคนบอกยังทำใจไม่ได้ไม่อยากทำงานเลย ก็พักใจไปท่องเที่ยวกันนะครับ ช่วงนี้เดือนเมษาหลายคนหยุด หลายคนที่เป็นครูบาอาจารย์ก็อาจจะมีวันหยุดใช่ไหมครับ ถ้าเป็นอาจารย์ก็ต้องลาหยุด ถ้าเป็นคุณครูก็มีปิดเทอม ไปเที่ยวกันกับแก๊งเพื่อนฝูง จะได้ผ่อนคลาย ไปมองฟ้ามองทะเลดูภูเขา เปิดใจให้กว้างนะครับ เดี๋ยวชีวิตก็จะพลิกฟื้นชะตา The Emperor ก็คือบางคนก็ไปเที่ยวต่างประเทศ หรือถ้าคนอยู่ในเมืองไทยก็ไปเที่ยวที่มีชาวต่างชาติเยอะๆนะ ทะเล กระบี่ ทะเลสวยนะครับ อ่าวนาง แนะนำประชาสัมพันธ์อ่าวนางฟิเล่นะครับ ไปพักกันดูเป็นภูเขาด้วย แล้วก็มีสระน้ำส่วนตัว เป็นค่อนข้างเป็นส่วนตัวมาก อาหารอร่อยนะครับ ช่วงเทศกาลวันหยุดหลายคนก็ไปเที่ยวกันยาวๆเลย บางคนก็มีแฟนเป็นชาวต่างชาติไปเลย เกิดวันพุธเนี่ย ให้โชคกับต่างประเทศ ส่วนการเงินการลงทุนในวันนี้ไม่มีโชคในการเสี่ยงทุกอย่าง ต้องตัดสินใจด้วยความระมัดระวังรอบคอบมีสตินะครับ นี่คือคำทำนายของท่านที่เกิดวันพุธ เรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันพฤหัสกันบ้าง คนวันพฤหัสเป็นไพ่ใบใหญ่ สเตรงก็คือขุมพลังมหาศาลจะเด่นมากถ้าขึ้นกับผู้หญิง สังเกตจากในภาพเป็นรูปผู้หญิง เอามือไปลูบหัวสิงโต สิงโตเป็นสัญลักษณ์ของผู้ชายหมายถึงพลังอำนาจนั่นเอง ก็ค่อยๆทำให้เชื่องลูบหัวลูบหาง หลายคนบอกถ้ามีแฟนเป็นยังไงบ้างแฟนก็หลงไหลตกอยู่ใต้อำนาจแต่หาคู่ยากแต่งงานช้า ส่วนมากจะต้องดูแลตัวเอง Infinity สติปัญญาเฉียบแหลมเป็นเลิศนั่นเอง บางทีต้องลดลดความเก่งลงมาบ้าง ต้องขยัน ขยันและขยันอ้อย <laughs> อ้อย หลายคนบอกไปทำสวยแล้ว ชีวิต ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะครับ Queen of ครับเป็นผู้หญิงถือถ้วยก็คือไพ่แม่บ้านแม่เรือน ใครได้ผู้หญิงลักษณะนี้ไปอยู่ในครอบครัวก็ทำให้ครอบครัวนั้นเจริญรุ่งเรือง ดูแลปฏิบัติสามีเป็นอย่างดี ถ้วยหมายถึงอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะฮะ สัญลักษณ์ของดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรคทุกอย่างจริงๆแล้ว ดาบก็คืออุปสรรคแต่เขายกเว้น ยกเว้นใบนี้ ทายว่าถ้ามีปัญหาอุปสรรคทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีก็เย็นใจได้เลย ไม่จำเป็นต้องกระโดดลงไปแก้ไขปัญหา ในภาพก็เป็นรูปคนกำลังแจวเรือ พาเด็กน้อยและผู้หญิงที่กำลังเศร้าโศกไปยังฝั่งอันเรียบสงบเนี่ยระลอกคลื่นก็เหลืออยู่เพียงนิดหน่อย ข้างหน้ามองไปเห็นฝั่งก็ทายว่า ดวงชะตาของท่านก็กำลังนำพาไปสู่ความสำเร็จคือไปถึงฝั่งไปตลอดรอดฝั่งแน่นอนให้ประคับประคองไว้ ทุกอย่างต้องใช้เวลาบางครั้งบางทีเราจะไปรีบไปเร่งชะไหน ใช่ไหมครับ ชีวิตก็ไปเรื่อยๆนะฮะ น้ำขึ้นเรือก็ขึ้นน้ำลงเรือก็ลงตามน้ำไปนั่นเอง เรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันศุกร์กันบ้าง คนวันศุกร์ เริ่มต้นขึ้นมาไพ่ใบแรกก็จะสังเกตว่า เป็นรูปดาวหรือเหรียญนะครับ หลายคนบอกปัญหาอุปสรรคเยอะแยะมากมาย คราวนี้ก็จะมีโชคลาภเข้ามาแล้ว เหนื่อยกันมาเยอะ เหนื่อยกันมามากสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ ถึงเวลารวยโดยเฉพาะราชินีแห่งเหรียญเนี่ยเป็นไพ่เงินก้อนใหญ่ มีเงินมีทรัพย์ มีอำนาจ แต่อาจจะไร้คู่เคียงกาย หลายคนบอก ไม่เอาก็ได้คู่ เอาเงินไว้ก่อนใช่ไหมครับ เงินคืออำนาจ มารยาทคือเสน่ห์ ทีนี้ดวงชะตาก็บอกมีเงินมีทรัพย์การงานก็เข้าระบบประสบความสำเร็จ มีผู้คนยื่นชื่นชมยินดีรอบข้าง หลายคนจะไปสอบบรรจุราชการอะไรต่างๆ ก็ทายว่าจะได้งานสำเร็จ ดังใจหมาย คนวันศุกร์ถือว่าช่วงนี้ดวงดีคือไม่มีรูปดาบปรากฏให้เห็นเลย หลายคนบอก ถ้าไม่มีรูปดาบก็แสดงว่าดวงเปิดราบรื่น ส่วนมากแล้ว ถ้ามีไพ่เงินขึ้นมาถึงสองใบนี้ก็จะให้โชคลาภก้อนใหญ่นั่นเอง ส่วนเรื่องความรักไม่เด่นเลย เพราะไม่มีไพ่ถ้วยขึ้นมาให้เห็น นั้นชาว หรือคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยอาจจะ เงียบๆเหงาๆหน่อยในวันนี้ เรามาดูดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันเสาร์กันบ้าง คนวันเสาร์เนี่ยถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตมากมาย โดยเฉพาะ หลายคนเนี่ย เปลี่ยนงานย้ายงานหรือบางคนก็มีเกณฑ์เริ่มมางานใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆโครงการขนาดใหญ่ บางทีก็ต้องใช้เงินลงทุนเยอะนะครับ แต่ก็ทายว่าสำเร็จถึงเวลารวย มีเงินมีทรัพย์มีอำนาจ แต่สิ่งที่เห็นก็คือความรักของคนวันเสาร์ ดูแล้วก็แปลกๆดีเหมือนกัน ดูเหมือนจะดี แต่มีแฟนก็เหมือนไม่มี ไม่ค่อยได้ใกล้ชิด หรือไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรือบางที เกิดช่องว่างหรือที่ว่างห่างกัน หรือบางทีก็อยู่ๆกันก็หายกันไปเลย คนวันเสาร์ช่วงนี้ใจเย็นๆหน่อยนะครับ ความรักของท่าน กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือไม่ดี ก็อยู่ที่ท่านตัดสินใจเลือก แต่ดูแนวโน้มแล้ว ในภาพเป็นรูปคนกำลังเดินหันหลังไปยังภูเขาแห้งแล้งนี่ก็จะน่าจะห่างกันสักพัก แต่คิดว่าคงไม่หายไปนะครับ เพราะยังเห็นถ้วยอยู่ และหลายคน เห็นคนรักห่างไป กลัวว่าจะหายไม่ต้องไม่ต้องห่วงครับ เขายังไม่หายนะฮะ เป็นกำลังใจให้สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ การงานโดดเด่น การเงินมั่งคั่ง ร่ำรวย ความรักห่างๆกันบ้างสักพักนะครับ จะได้มีเวลาเอาไปทำงานทำเงิน นี่คือคำทำนายของท่านที่เกิดทั้งเจ็ดวัน พบกับผม MINKGIPSY ดวงรายวันได้ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ